ป่าต้องห้าม ในจังหวัดแห่งหนึ่งทางภาคเหนือของประเทศไทย มีป่าโบราณที่ชาวบ้านเรียกขานกันว่า ป่าต้องห้าม ป่าแห่งนี้ลึกลับและเงียบสงัดเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ที่สูงท่วมหัวและพุ่มไม้ที่หนาทึบป่านี้ ตั้งอยู่กลางหุบเขาลึกห่างไกลจากเส้นทางสัญจรทั่วไป ผู้คนแทบไม่เคยเหยียบย่างเข้าไปในพื้นที่นั้น เพราะมันถูกห่อหุ้ม ด้วยตำนานและเรื่องราวที่น่ากลัวเกินกว่าที่ใครจะกล้าเสี่ยง ตามเรื่องเล่าของชาวบ้านที่ถ่ายทอดกันมาหลายชั่วอายุคนป่าแห่งนี้ เป็นสถานที่สถิตของวิญญาณโบราณ และพลังงานลึกลับที่ไม่อาจอธิบายได้หลายคนที่กล้าท้าทาย เข้าไปมักจะไม่กลับออกมาอีก บางครั้งพวกเขาหายตัวไป โดยไม่มีร่องรอยบางครั้งก็กลับมาในสภาพที่ไม่สามารถพูดจาหรือสติฟันเฟือน ได้เรื่องราวเหล่านี้สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านทุกคนจนไม่มีใครกล้าเหยียบเข้าไปใกล้ป่า ทุกๆ ปีในคืนที่ลมหนาวพัดแรงที่สุดชาวบ้านเชื่อว่าพวกเขาจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆ ที่มาจากกลางป่าเป็นเสียงที่ฟังไม่ได้ศัพท์แต่เต็มไปด้วยความโศกเศร้าบางคนบอกว่าเสียงนั้นเป็นเสียงของวิญญาณที่ติดอยู่ในป่า หลายคนเคยพยายามแอบฟังเสียงนั้นในคืนลมหนาว แต่เมื่อยิ่งฟังกลับรู้สึกเหมือนว่ามีบางอย่างกำลังตามจ้องมองพวกเขาจากความมืดมิด ป่านั้นไม่ใช่แค่เรื่องเล่าหรือตำนานสำหรับคนที่อาศัยอยู่ที่นี่มันเป็นความจริงที่พวกเขาเชื่อมั่น และปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ชาวบ้านจะเตือนลูกหลาน ไม่ให้เข้าไปในป่าตั้งแต่เล็กจนโตพวกเขาจะได้ยินคำเตือนว่า อย่าเข้าใกล้ป่าต้องห้ามเพราะไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่กล้าเหยียบย่างไปในที่นั้น นัทเป็นชายหนุ่มที่เติบโตมาในเมืองหลวงเขาเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยที่หลงใหลในเรื่องลี้ลับ และตำนานเก่าแก่ ช่วงปิดเทอมนัทตัดสินใจเดินทางไปยังภาคเหนือเพื่อตามหาตำนานลี้ลับที่เขาได้ยินมาตั้งแต่เด็ก ป่าต้องห้ามเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่นัทสนใจมากที่สุด เขาไม่เคยเชื่อว่าป่าจะมีวิญญาณ หรือสิ่งชั่วร้ายตามที่ชาวบ้านเล่าเขาคิดว่าทุกอย่างน่าจะเป็นแค่ตำนานที่สร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องความเชื่อโบราณของคนในท้องถิ่น เมื่อมาถึงหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ใกล้ป่าต้องห้ามนัทได้พูดคุยกับชาวบ้านเกี่ยวกับตำนานนี้แต่สิ่งที่เขาได้ยินกลับทำให้เขารู้สึกทึ่งและสงสัย ในเวลาเดียวกันทุกคนที่เขาพูดคุยด้วยต่างเตือนเขาไม่ให้เข้าไปในป่า ป่านั้นไม่ใช่ที่ที่คนธรรมดาจะเข้าไปได้ มีบางอย่างที่นั่นที่เราไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวกับมัน หญิงชราผู้หนึ่งเตือนเขาด้วยน้ำเสียงหนักแน่นขณะนั่งต้มสมุนไพรอยู่หน้าบ้าน แม้จะมีคำเตือนมากมายแต่นัทกลับรู้สึกท้าทาย และอยากลองของเขาตัดสินใจเข้าไปในป่าต้องห้ามเพื่อพิสูจน์ความจริงที่ซ่อนอยู่หลังเรื่องเล่าเหล่านั้น เขาเตรียมตัวด้วยอุปกรณ์การเดินป่าครบครัน กล้องถ่ายภาพและไฟฉายเขาตั้งใจจะสำรวจและบันทึกเรื่องราวในป่าเพื่อนำกลับมาเล่าในบล็อกของเขา ในวันนั้นท้องฟ้ามืดครึ้มลมพัดเย็นเฉียบนัดเดินทางเข้าสู่ป่าเพียงลำพังด้วยความมุ่งมั่นและความอยากรู้อยากเห็นที่ขับเคลื่อนเขาไปข้างหน้าขณะที่เขาเดินลึกเข้าไปในป่าต้นไม้เริ่มสูงขึ้นและบรรยากาศรอบตัวก็เริ่มมืดลงเรื่อย ฮ่าฮ่า เสียงของธรรมชาติรอบข้างที่เคยได้ยินมาตลอดกลับค่อยๆหายไปจนกระทั่งเหลือเพียงความเงียบงัน ที่น่าขนลุกแม้แต่เสียงนกร้องหรือเสียงสัตว์ป่าก็ไม่สามารถได้ยินอีกต่อไปราวกับว่าป่านั้นกำลังดูดกลืนทุกเสียงเข้าสู่ความว่างเปล่า นัทเริ่มรู้สึกถึงความอึดอัดที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนความมืดที่ค่อยๆคลืบคลานเข้ามารอบตัวเขาทำให้ทุกย่างก้าวของเขารู้สึกหนักหน่วงขึ้นเขาพยายามส่องไฟฉายไปข้างหน้าแต่แสงไฟกลับไม่สามารถทะลุผ่านความหนาแน่นของป่าได้ไกลนัก ในจังหวะหนึ่งขณะที่นัทหยุดพักเขาได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นจากด้านหลังมันเป็นเสียงกระซิบที่แผ่วเบาแต่ชัดเจนพอที่จะทำให้เขารู้สึกสะดุ้ง กลับไปเสียงนั้นพูด นัทหันขวับไปด้านหลังแต่ไม่เห็นใครเขาคิดว่าอาจจะเป็นจินตนาการของตัวเองแต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ใกล้ขึ้นและชัดเจนกว่าเดิม กลับไปซะเสียงกระซิบยังคงดังอยู่ในหูของเขานัท เริ่มรู้สึกถึงความหวาดกลัวที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเขาตัดสินใจที่จะเดินกลับทางเดิมแต่ไม่ทันได้ก้าวออกไปเสียงกิ่งไม้หักดังมาจากด้านข้าง เขาหันไปและพบกับเงามืดที่กำลังเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว เงานั้นไม่ชัดเจนแต่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ มันเคลื่อนไหวอยู่ท่ามกลางเงาของต้นไม้ใหญ่ราวกับว่ากำลังจ้องมองเขาอยู่ตลอดเวลา นัทเริ่มรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แทรกซึมเข้าสู่กระดูกความกล้าหาญที่เคยมีเริ่มหมดไปเขาเร่งฝีเท้าหวังจะออกจากป่าให้เร็วที่สุดแต่เส้นทางกลับเริ่มไม่ชัดเจน เขามองไม่เห็นทางที่เขาเดินเข้ามาความมืดที่ปกคลุมทำให้ทุกอย่างดูเหมือนกันหมด ในจังหวะที่เขาพยายามหาทางออกเงานั้นก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันเข้ามาใกล้มากขึ้นนัทหายใจไม่ทั่วท้องเขาเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกล้อมรอบด้วยบางสิ่งบางอย่างที่เขามองไม่เห็นแต่รับรู้ถึงมันได้ เจ้ากล้ามาท้าทายเราเสียงนั้นดังขึ้นในหัวของนัทราวกับว่ามันเป็นเสียงที่ไม่ได้มาจากปากของมนุษย์แต่เป็นเสียงที่มาจากพลังงานบางอย่างที่ลึกลับและชั่วร้าย นัทรู้สึกได้ถึงความกดดันที่เข้ามาบีบคั้นจิตใจของเขาเขาเริ่มวิ่งไปข้างหน้าแต่ยิ่งวิ่ง ก็ยิ่งหลงลึกเข้าไปป่าต้นไม้สูงและหนาทึบดูเหมือนจะเคลื่อนไหวเข้ามาใกล้เขามากขึ้นทุกขณะ เวลาผ่านไปหลายชั่วโมงนัท เริ่มรู้สึกว่าตัวเองหมดแรงเขาเดินไปโดยไร้ทิศทางพยายามหาทางออกจากป่าแต่กลับรู้สึกเหมือนทุกอย่างรอบตัวเปลี่ยนไปไม่มีที่สิ้นสุด ต้นไม้ที่สูงท่วมหัวและพุ่มไม้หนาทึบดูเหมือนจะเคลื่อนเข้ามาใกล้เขามากขึ้นทุกครั้งที่เขาหันไปมองขณะที่แสงไฟฉายในมือเริ่มอ่อนแรงลง ในที่สุดนัทก็พบกับสิ่งที่เขาไม่คาดคิดมันคือศาลเก่าที่ตั้งอยู่กลางป่าศาลนี้เป็นศาลไม้ที่เก่าแก่จนแทบพังทลายไปตามกาลเวลารอบๆศาลถูกปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์และมอสสีเขียว ศาลนั้นดูเหมือนจะถูกทิ้งร้างมานานนับร้อยปีแต่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุกคือรูปปั้นเก่าแก่ที่ตั้งอยู่หน้าศาลรูปปั้นนั้นมีใบหน้าที่บิดเบี้ยวและดวงตาที่เปิดกว้างเหมือนกำลังจ้องมองเขา นัดเดินเข้าไปใกล้ศาลด้วยความรู้สึกผสมปนเปกันระหว่างความสงสัย และความกลัวขณะที่เขากำลังจะเข้าไปสำรวจใกล้ๆศาลเสียงกระซิบที่คุ้นเคยกลับดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันชัดเจนและทรงพลังจนเขารู้สึกเหมือนเสียงนั้นอยู่ใกล้ตัวเขามาก เจ้าไม่ควรมาที่นี่เสียงกระซิบนั้นดังก้องอยู่ในหูของนัดเขารีบหันไปมองรอบตัวแต่ไม่พบใคร ทันใดนั้นเองอากาศรอบๆศาลก็เปลี่ยนไปความเย็นเยือกแทรกซึม เข้ามาทั่วร่างกายของนัดเขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างที่ไม่เป็นมิตรเฝ้าจ้องมองอยู่ในความมืดมิดรอบตัวเงียบๆวิญญาณที่เคยเล่าลือกันในตำนานโบราณไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเล่าขานอีกต่อไป นัดเริ่มสั่นเทาขณะที่เขาค่อยๆถอยหลังออกจากศาลเสียงฝีเท้าเล็กๆที่แผ่วเบาแต่ชัดเจนดังขึ้นจากรอบด้านเสียงนั้นเหมือนคนเดินลากเท้าผ่านใบไม้แห้งแต่เขากลับมองไม่เห็นใครเลยในบริเวณใกล้เคียงเขาตระหนักว่าตัวเองไม่ได้อยู่คนเดียวในป่าแห่งนี้อีกแล้ว นัดรู้สึกได้ว่าบางสิ่งบางอย่างกำลังเข้ามาใกล้เขาหันไปมองรอบตัวอย่างหวาดระแวงแต่แสงจากไฟฉายอ่อนลงเรื่อยๆ และในที่สุดก็ดับลงเขาพยายามจุดไฟฉายอีกครั้งแต่ทุกอย่างดูเหมือน จะไม่เป็นผลความมืดคืบคลานเข้ามาโอบล้อมรอบตัวเขาเหมือนกับผ้าห่มหนาที่ไม่มีทางหลบหนี ทันใดนั้นเองนัดเห็นเงาดำขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นจากหลังศาลเงานั้น ไม่มีใบหน้ามีเพียงรูปร่างที่สูงชะลูด และเคลื่อนไหวอย่างช้าๆแต่มั่นคงมันเดินเข้ามาหาเขาโดยที่ไม่ส่งเสียงใดๆมีเพียงสายลมที่พัดผ่านเงาของมันและเสียงกระซิบแผ่วๆที่ยังคงก้องในหัวของนัด เจ้าไม่ควรมาเจ้าไม่ควรอยู่ที่นี่ เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งนัดรู้สึกได้ถึงแรงกดดัน ที่เหมือนกับจะบีบร่างของเขาจนแตกสลาย เขาเริ่มตื่นตระหนกและวิ่งหนีไปตามทางที่เขาเคยมาแต่ยิ่งวิ่งกลับรู้สึกเหมือนเขากำลังวนอยู่ที่เดิม เงานั้นยังคงติดตามเขาอย่างเงียบๆไม่ว่าจะวิ่งไปไกลแค่ไหนนัดรู้สึกเหมือนทุกอย่างในป่ากำลังหมุนวนไปรอบๆเขาจนไม่สามารถหนีออกจากวงจรอุบาทนี้ได้ ในที่สุดนัดก็หยุดวิ่งเมื่อเขาเหนื่อยล้าจนแทบขยับตัวไม่ได้เขานั่งลงกับพื้นดินเปียกชื้นหอบหายใจหนักหน่วง ขณะที่เขากำลังจะยอมแพ้เงาดำนั้นกลับปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าเขาอีกครั้งคราวนี้มันยืนอยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าวดวงตาสีแดงเรืองแสงจ้องมองเขาราวกับกำลังจะกลืนกินเขาทั้งเป็น นัดพยายามจะเอ่ยขอความช่วยเหลือแต่เสียงของเขากลับถูกดูดกลืนหายไปในความมืดเขารู้สึกถึงความสิ้นหวังที่ครอบงำจิตใจของเขาจนกระทั่งเขาได้ยินเสียงกระซิบสุดท้ายที่แผ่วเบาในอากาศ เจ้าเป็นหนึ่งในเราแล้วไม่มีวันกลับไปได้อีก ทันใดนั้นเองทุกอย่างก็มืดสนิทนัดไม่รับรู้ถึงสิ่งใดอีกต่อไป หลายวันต่อมาชาวบ้านในหมู่บ้านเริ่มสังเกตว่า มีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งหายตัวไปพวกเขาพยายามตามหาแต่ก็ไม่พบร่องรอยใดๆทิ้งไว้มีเพียงเรื่องเล่าขานใหม่ที่เพิ่มขึ้นในตำนานของป่าต้องห้ามว่าทุกปีในคืนที่ลมหนาวพัดผ่านเสียงกระซิบของวิญญาณที่ติดอยู่ในป่าจะเพิ่มขึ้นหนึ่งเสียงและนัดก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของตำนานนั้นตลอดกาล